จอห์น โอบี มิเกล อดีตแข้งเชลซีออกมาเผยเบื้องลึกสาเหตุที่สิงห์บลูพลาดได้ตัววิคเตอร์ โอซิมเฮนมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทั้งที่ทั้งสองฝ่ายตกลงรายละเอียดต่างๆได้แล้ว จอห์น โอบี มิเกล อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติไนจีเรียของเชลซีออกมาเปิดเผยว่า ดีลระหว่างเชลซีกับวิคเตอร์ โอซิมเฮนกองหน้าชาวไนจีเรียติดปัญหาในเรื่องต่างๆ จึงทำให้ไม่สามารถเซ็นสัญญากับตัวนักเตะให้ทันในวันสุดท้ายได้ ดาวยิงวัย 25 ปีตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของเชลซีในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่สุดท้ายดีลนี้ไม่เกิดขึ้นก่อนที่นักเตะจะได้ย้ายไปอยู่กับกาลาตาซารายในลีกตุรกีด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลแทน กระทั่งล่าสุดโอบี มิเกลออกมาเปิดเผยเบื้องลึกของดีลนี้ว่า ผมรู้ความต้องการของวิกเตอร์เป็นอย่างดี ผมรู้ว่าสโมสรเสนออะไรให้แก่เขาและรู้ว่าทุกอย่างไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว ทั้งในเรื่องของเอกสาร การตรวจร่างกายและปัญหาอื่นๆ อีกหลายอย่างที่เราไม่สามารถแก้ไขให้เสร็จทันเวลาได้ ซึ่งเรามีเวลาเหลือไม่มาก ทั้งสองฝ่ายต่างมีส่วนช่วยทำให้ข้อตกลงสำเร็จลุล่วงและผมขอชื่นชมเชลซีในเรื่องนี้ เพราะมองเห็นความมุ่งมั่นของพวกเขาในการพาสโมสรแห่งนี้ไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ เช่นเดียวกับวิกเตอร์ที่ต้องการย้ายมาอยู่กับเชลซีเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าวิกเตอร์ผิดหวังที่เขาไม่ได้ย้ายมาเชลซี ผมได้คุยกับเขาตอนที่ตลาดซื้อขายนักเตะปิดตัวลง ผมบอกกับเขาว่า ฟังนะ เราอยู่เคียงข้างนายเสมอ นายต้องเข้มแข็งและต้องทำงานหนักต่อไป ฝึกซ้อมต่อไป แฟนๆเชลซี มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ